เกงปิดจนเป็นข้อได้แต่ยืนตะแลมองภาพนวลน้องบาดใจ ยี่ห้ออีหยังเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้เขามันขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็ลดได้ตลอดส่วนอาจเป็นห่วงเป็นห่วงใจปวงย้ำเห็นจนอยากตายเป็นยีนไปสุขีน้อง ในห้อง ห้องมีคนท้องแล้วไปงามแล้วใหญ่จังสีมีแล้วไปนอสวนว่าตอนละโดนจงคงปานสุขกุมพีขันบ่มีกางเกงยีนที่สำใดเด้นอ มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่สินมันลอดตา ว่าดูกะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชโยยวนอุราบ่ได้ดอกลาบ่ตายมันเห็นเป็นกุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยันดอกลากับมาตาใส่ชายย้ำโยกย้ายโยกย้ายละเบียดแห่งเห็นชัดใหญ่มันผัดในสวงอยากมองหานังน้องอยากได้เด้อยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องละเป็นแฟนรวมบอดอยากสวนเนื้ออ่อนตอนลงในดื่มกินกินหอดแล้วหอดแล้วคนงามดังจันทรางามยังฟังในตา มักสาวใส่เด ขอเสียงคนโสดหน้าตาดีแน่เร็ว นี่เด้สาวใส่ยีน ไหนล่ะ ยีนทั้งชุดเลย มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ่งมันหลอดตาบ่ดูกะสิว่าตายซา มันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชโยยนอุราบ่ได้ดอกลาบ่ตายมันเห็นเป็นกุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยันดอกลากับมาตาใส่ชายย้ำโยกย้ายโยกย้ายแล้วเบียดแห้งเห็นชัดใหญ่มันผัดในสวงอยากมองหานักน้องอยากได้เด้อยากไปนอนในห้อง เอ้ยในห้องละเป็นแฟนรวมหมอนอยากสวนเหลืออ่อนตอนลมไหลดื่มกินกินหอดแล้วหอดแล้วคนงามดังจันทรางามยังฟังในตา มักสาวใส่ยินดี
พี่น้องไม่กลับมาทางไต่กับพญาใหญ่เจ้ากษัตริย์ไต่เทพองค์จักรพรรดิออกประกาศในตอนนี้พร้อมมเหสีแก้วเบญจากนั่งนาที่ข้าจึงพกขบาเจ้าพกเก่ากระหม่อมเพียงฉากนี้นำผ้าไปเราวงกับเจ้าพญาไต่เทพมเหสีเบญจากและรถทั้งสองเจ้าพระราชเดชคำขึ้นมณีมอบหน้าที่พระเอกคำสุภาชัยมเหสีเบญจากมอบให้เพชรเอกคุยอารุณีพอรถพี่ผู้ทองพี่น้องกาฟิวพัฒนพงศ์พอรถพี่ผู้ทองและพี่น้องมีธนกิจและประบาททั้ง การแสดงครับ
อายหังบ่ได้ แต่อยากฝืนใจเลยนะ รู้ดีว่าบุญนำพาวาสนาไม่พอเป็นคู่ เพียงได้รู้จัก ก็หนาวก็บุญอุ้มชู น้องมาไม่ทันเขา รู้อยู่แก่ใจเสมอ น้องผู้หัวดีว่าเป็นผู้มาทีหลังรู้ดีว่าคงเลือนลางสิ่งที่หวังทางลับคงเกิน ได้มาพบอายเมื่อสายเกินใจคนเดินมีเพียงสายตาชะเง้อยอมเจออายควงแขน น้องคงผิดเองที่ปล่อยหัวใจละลาม รู้ทั้งรู้ยังทำคนดำจึงช้ำจิตวิญญาณไปรักคนที่เขามีเจ้าของนานมา ก็มีน้ำตา รู้ค่าของกรรมทำไว้ อายหักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอวอนแค่เพียงแววตาส่งมาหาด้วยความเห็นใจ ไม่รับเป็นคู่ ไม่ขอรบกวนมากมายไม่รักไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็พอ ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยจ้า ฟ้ามาลายแท้ อายหักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอวอนแค่เพียงแววตาส่งมาหาด้วยความเห็นใจ ไม่รักเป็นคู่ ไม่ขอรบกวนมากมายไม่รักไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็พอ
ผู้สาวหนาห้านเสียงดังๆนะครับ ผู้สาวไปใส่เหมือน
รับมาแล้ว
เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววซะแล้วหัวใจของเราสมองเบลอเลือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าวว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งกันถึงคืนดา
เสียใจเคยทำดีห้าหกปีลงทุ่มเทกายใจพอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งที่คนข้างใจทำได้ง่ายได้น้อเรา
ใจเคยตั้งมาเธอหันหลังก็เลยห่างพักมุนใจเคยตั้งมาเธอหันหลังก็เลยห่างพักมุน เอามาลุ้นมีบุญห่วมเจ้าลอยเข้าอยู่นำอายผู้ซ้ำได้นำยองของหา ทวงสัญญาแต่ข่าวมาวัน
ตรง รู้รักนางคอยตั้งตารอ แต่วันนี้น้อความรักที่โดนช่อจาง ความดีที่เคยสร้างไว้พอเขาเปลี่ยนใจหมดความหมายเลยนะ ที่วิงวอนให้เขาคืนเคียงข้างจนเจ้าคือทางฝันรักเดิมสอง เรา
ใจรอเจ้ามาเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดทาใจรอเจ้ามาเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดทาพวงเขามาสายตาเบิ่งอายทั้งเยยและยา เขาผู้นั้นละเหมือนอยู่แค่ดาวยามใจเฮาได้นั่งเหงาซึมเซอ
เฝ้าชะเง้อแต่เธอไม่หันมองมา มันไร้ราคาเสียแล้วผู้หมดความหมาย ได้เพชรเต็มคอได้เงินร้อยมันก็ทิ้งไป รางวัลที่เธอมีให้คือใจที่แสน เย็นชา
เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมาต้องยอมช้ำใจ ผู้หมดความหมายโดนหัวใจเธอขา เป็นผู้น้องยามีค่าเพียงนั้นบันไดขอบคุณครับ
ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้า บัดนี้เขาเอาอายเป็นคน เลือกเขาตัวเลือกยังหาทายเพื่อไว้แก่ทับตมแทบเป็นลมเมื่อได้ฟังข่าวเธอกับเขาเหมือนเงาที่ไกล มีอะไรเหลือเกินแก่ก่อนที่ถูกหลอกให้เป็นคนนั้นเขามีอย่างนอกกันแล้วเขามีอย่าง นอกกัน แล้ว
ขอบคุณแก้มเองด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่หยกด้วยนะครับ
อานิสงส์ทรงสอน น้องพรสีมาพบปะ สวัสดีท่านชายผู้สุคนในคืนนี้ บทกวีพระที่เอื่นเรียนแฟนฟังใส่แน่นเก่า เอาให้นักน้องหนาบอกมีสาเรื่องนิทาน องค์ผู้บ้านเจ้าฟ้า ไตเทพจอมภาษา ประวัติการของเมืองเกิดเรื่องดินแดนไต บ่มีไพ่สงครามตองสุขเกษมสำราญอยู่ ไม่สีเคียงคู่ หัตถยาแนบขางเป็นจางแก้วยิ่งสมอง
ประดมก่อนยกใส่เก้าไว้เหนือเกศเกษา พระสดาผัวหักที่พระองค์ให้ฟังน้อง ทางการเมืองบ่ขัดข้องแต่ทั้งใจนั้นไว้ บน ความอบอุ่นเคยลึกซึ้งผูกเมียน้อยอยากแต่งไป ตัณหาความอยากได้เสด็จพี่บ่พอเป็น เห็นผู้หญิงเราตาหวานบ่อ่านใจเมียสั่ง บ่อยากเว้นกรรมตองมีสมองบ่คิดอ่าน องค์ผู้บาทเจ้าฟ้า ตัณหาเกี่ยว นั่นเหนียวพันเอ่ย นี่นา เสด็จพี่เพคะ เมืองไก่เทพนครพญาเมืองนั้นเป็นบ่าเอาเมียสองเขามาหอมแถมยังเอาพวกทุกอยากให้มาเข้าหอมเมืองเป็นแบบนี้บ้านเมืองของเฮาคงสงบเรียบร้อยเลยค่ะ
นี่เบญจา เขาตกลงกันแล้วถึงได้รับตั้งมาลามาเป็นชายาคนที่สองบริเป็นเมียน้อยเบญจางนางเป็นเมียใหญ่ให้ใจนิ่งๆไว้บ่อย่างออกมากก็คิดใส่ใจพี่นางแน่เดี๋ยวพระโอรสมีบุญมีคุณนี่ ลูกชายของเขาคนจะเก็บไปคิด
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อก็ต้องว่าฟืนความเก่าให้พิษกันมันบั่นทอนจิตใจแม่ผมบ่จบสิ้นนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่นแล้วเสด็จพ่อ เรื่องใดที่ทำให้เสด็จแม่บ่สบายใจ เสด็จพ่อก็บ่ต้องเว้าออกมาพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะนี่มันกระทองพลงได้เวลาราชการเราประกาศเสนามาตราจักคูและปัชญามาลาขึ้นต่อตามที่เคยก่อน
ถ้าไปบังคมพยาค่ะเสด็จพ่อ
มาพร้อมเพียงแห่งหน้าถวายเงินความจำลัง คุณความดีปกปักโกสุคนเบิดเกีย นี่ทุกคนจงฟังเรา คือในตอนนี้เรามีสัญญาผูกมัดกับภาษาให้คุณเขาและมเหสีจุสาให้เมืองแก้วประการ ว่าถ้าพระรถมีบุญมีคุณนี่อายุครบยี่สิบห้าปี สิให้แต่งงานกับองค์หญิงแก้วกัลยาองค์หญิงแก้วป่านี้แต่ตอนนี้พระรถทั้งสองมีอายุแค่สิบสามปีและองค์หญิงมีอายุแค่สิบสองปีเราจึงขอบอกให้ทุกคนรับทราบไว้ แล้วมีบุญมีคุณลูกไส้ของบอลสิวาจังไหนล่ะลูก
ป้าโตรสิบสามปีมีคู่หมันคู่หมายแล้ว
แม่นแล้วล่ะโต
ยี่สิบห้าปีก็จะได้แต่งการแต่งงาน
อืม
อุสมาบอกเป็นตาดีใจแต่เมื่อวานเป็นบ่จาม
แมน
อีปอบมันเสื้อสุดเดียวมากกว่าเป็นโคมลม
มันเอาแมนโคมล่มดอกโต
ก็เลยแย่
คือยังไฟประดับนี่ไหมแต่ว่าสีหยังเนี่ยเบิ่งหน้าเพิ่นได้เป็นหยัง
แมนอยู่ ว้ายบอกสวง พ่อรถดีใจว่าเป็นข้าจะได้ปนหัวเทียนบอกสุเด็จพ่อเด็จแม่ฟังกันนะเพคะ
ว่าจังไหนลูกไม่บุญมีคุณลูกแม่
ขาเตียลาขาวยังน้อยหนุ่มจุกจีบ่ทันมีความคิดว่าสิมีเมียสอน ตอนนี้ใจบ่ทันหาวน้ำผู้สาวกำลังมวน มีคุณคิดทบทวนฟังกระแสพ่อแม่เว้ายันเสียหน้าบ่คือ
ลูกบอกคิดลวงดื้อ ถือพ่อแม่เป็นหลักหากขัดใจยังตกลงว่าสิรอวันนั้น บ่เห็นกันหนอเพียงครั้งยังจำยอมพร้อมทุกอย่าง เสด็จแม่เบญจา แม่ผู้เดียวทั่วนั้น ผู้หญิงที่ ลูกหัก ในตอน เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ หูในตอนนี้ลูกหักแม่ที่สุดบ่หูจักความหักที่อื่นทั้งสิ้น
แต่ว่ามีคุณกับว่ากินพระได้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แม่นพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เอ้ยสั่งมาเว่าให้แม่หักสุดหัวใจ ข้าเจ้าทั้งสองไปแต่งงานแม่สิตามไปด้วยตอนนี้บ้านเมืองของเฮามันห่อนอยู่เด้อลูก
เสด็จพี่เพคะ แล้วพระคว่าลูกชายของมาลาล่ะ จะบอกให้มีคู่หมันคู่หมายว่าให้มีคู่ครองหรือเพคะเสด็จพี่
ว่าเป็นอย่างดอกพยากาเสด็จแม่ มองฉันเข้าใจต่อมองฉันนี่มันเป็นแค่ลูกเมียหรอก มีบางอาจไม่เทียบบารมีของลูกเมียหลวงดอกพระเจ้าค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเสด็จพ่อ หากลูกมาทอกันกับพระเจ้าค่ะ
นี่พระเขาว่าก็บอกแบบนั้นล่ะลูก นี่มาลา ให้เจ้าน่ะใจเย็นๆไว้ ตอนนี้ยังมาถึงเวลา พระเขาว่าลูก ถ้าถึงเวลานั่นแหละพอสิหาผู้หญิงที่ดีที่สุดมาเป็นคู่ครองให้กับพระเขาว่าเลยลูก
พ่อพระไทยพยากาเสด็จพ่อ
เสด็จพี่เพคะ ราชการเสร็จสิ้นเบญจางขอโตก่อนสิพาลูกไปเที่ยวเล่นให้หายห่อนทรงเย็นรู้สึกว่าเบญจางไม่ตรงนี้แหละเบญจางสิอึดอัดนะเพคะ
อ้าว
หม่อมฉันทูลลา
เป็นจัง
แม่นล่ะเพคะม่อมฉันก็รู้สึกอึดอัดทนหวยจากของคือกัน หายใจกับบ่อิ่มเพคะ
เอาถังออกซิเจนบ่ บ่ต้องเอาเขาเบ้าเลยมึงอ่ะ เออ
องค์แนวหัวฟังผมบอกให้ซ้อมเบิงผู้เมียหลวงดูท่าทางชิงชังน้องผมผู้เมียน้อย ทั้งทั้งที่พระมเหสีเบญจาตอบตกลงตามกติกาที่สิอยู่น้ำกันทุกอย่าง แล้วแบบนี้สิซอยกันบริหารบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าได้จังใดพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านราชครูขึ้นเป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรดี
ม่อมฉันนี่รอบลู่โหราศาสตร์ยามสามตา วาสนาภัยดี วาสนาภัยลายภัยสิตายก็ยังหูราชครูนี่มองทอดหูไปเบิดตลอดเที่ยงดีให้ก็ซองเห็น ที่บ้านเมืองฮอนเป็นฟืนเป็นไฟ บ่พัฒนาไปนามาหลังก็เพราะว่า มีโตกะลีบ้านกะลีเมืองพระเจ้าค่ะ
อ๋อ มีตกรีบักรีมึง
โดยเท่เลยแน่นอน
ทหาร
พยาค่ะ
พยาค่ะ เอาอีวึงไปประหารเดี๋ยวนี้
มา มานี้กะลีบ้านกะลีเมืองนี่เนี่ย องค์เนื้อหัวพยาค่ะยาประหารน้องบึกเลยพยาค่ะ
เหตุจังไหนอาจ
รุ่นนี้มีดฟันบ่เข่าดอกพยาค่ะหนังเหี่ยวไปเบิดแล้ว
ว่า
ไม่ฮะ
ไหนไหนเอ่ยก็สิตายแล้ว
คือบ่ตายโลดอย่างเงี้ยไก่เออ
ฝากดูแลผัวเอ่ยในเด้อ
เป็นผู้ได้ผัวเจ้า
อาอาจจะใช่
โอ้ย หุบปากเดี๋ยวนี้ได้แกเจ้าเหลียวเบิ่งดูต้อหนาพระหนาเจ้า พี่น้องมาเบิ่งข่อยกับภาษาเมื่อนี้เจ้ามาก้าวหาข่อยจังซี่ได้ไงข่อยไปได้กับเจ้าไผ
กลางเม่นนั่นเด้ เพิ่นนี่ใหญ่สั่นเด้นี่ฝังมุกพร้อม สองเทียครึ่งเทียที่สามเมื่อแล้วไอบาดเดียวหลุดปุด
นานกว่าแล้วแม่นบ่ สีพี่บ่าบ่อยมันพังสิล่ะกูบอกมึงแล้วตัว
โอ้ยพระเจ้าค่ะโตกะลีบานกะลีเมืองที่เมืองนั้นกล่าวถึงว่าแม่นน้องบึงหวยเตยดอก
อ่า
ที่หม่อมฉันได้กล่าวถึงและทำนายไว้นั่นก็คือ พระโอรสฝาแฝดจังเลยละพระเจ้าค่ะ
อ๋อ มีบุญมีคุณ
โดย
นี่ท่านราชครูแล้วเราจะทำจังไดในเมื่อภายภาคหน้าเราคือสิมอบอำนาจให้มีบุญมีคุณปกครองบ้านของเมืองแทนเรา
พระองค์คาเป็นที่กะเลวพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ขาเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
แม่นละเพคะ ถ้าพระองค์หักเมียหน่อยต้องใจใหญ่ได้เพคะ ตัดไปจากทางแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็สิดีขึ้นเองเพคะพระองค์
พี่ราชครู
พระเจ้าค่ะ
สมมุติว่าบ่ค่ะแค่นี้ละเทศออกจากบ้านจากเมืองจะได้บ่
แม่นแล้วท่านราชครู
หม่อมฉันต้องเกรงหาทางออกก็ได้แล้ว ในละเทศไปก็บอกคือตาย เพราะว่าในศาสตร์ที่แล้วเนี่ยนะ พอพระองค์ได้ไปฆ่าเขาเอาไว้
อ๋อ
ศาสตร์นี่สองกุมารน้อย นำมาเอาชีวิตพระองค์พระเจ้าค่ะ ชะตาขาดแล้วนะ
เสด็จพี่
มาลา
ถ้าเสด็จพี่ต้องตาย มาลากับลูกนั้นทนมาได้นะแม่ค่ะ
ไม่ได้นะพยากาศเสด็จพ่อ
เพราะว่าลูก
แม่เสด็จพ่อไม่ยอมไป
ลูกจีให้น้ำ
มองใจกับเสด็จแม่ เอาคิวมาได้ไง
ตอแหลเอ้ย ตายแน่ๆ
ให้
มาลา ปากเขาว่าปากเขาว่าลูกสต็อป พวกเจ้าทั้งสองก็ต้องห้องไห้ไปเลย นี่ท่านราชครูจักรวรรดิ
พระเจ้าค่ะ
แล้วท่านมีแผนการจังไหน ที่สิขาไม่ตุนมีคุณลูกไส้ฝาแฝดของเขาโดยที่ว่าไม่เห็นสีเป็นจามโมหูเรื่องหรอฮะ
เรื่องนี้หม่อมฉันคิดมาไว้แล้ว วางแผนเอากุมารน้อยสองพระองค์ออกไปป่า องค์ไตรเทพราชา ผู้บิดาเท่านั้นลงมือผ่าคนฝัง
ฮะ
ด้วยพลังสายเลือดนั้น คือกำใหญ่มหาศาล เอากุมารลงหลุมเคลียดินกบไว้ ผมไม่ตายลงพื้นธรณีด้วยมือพอ พระองค์เห็นได้บ่ คือคำขอจากท่านผีเฒ่ากูเมืองเห็นได้บ่พระเจ้าค่ะ
ตกลงท่านราชครูเราตกลงทำตามแผนการของท่าน นี่มาลา ปากกว่า พวกเจ้าทั้งสองก็ต้องเป็นห่วงเด้อปีสิทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาลาและกับปากกว่าลูกไส้ของเฮาให้ดีที่สุด
ขอบพระทัยพระเจ้าเสด็จพ่อ และที่สำคัญพระองค์ก็ต้องกังวลไปเลย เรื่องราชทายาทผู้ที่มาสืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ พระองค์ยังมีพระโอรสภควา ผู้เป็นปังมากพร้อมด้วยบารมี เบิ่งแน่ตี ออราออรา
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
โรบัสต้า โอ้ยออกเขียวว่องเบิด
คิดฮอดเด้อ
รอดไป
คิดฮอดคนอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
แล้วแต่
คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อแล้วไม่เจอกันนานคิดฮอดเด้อนี่ไม่เจอกันนานเลยห่างไม่ได้มาพบกันเลยห่างไม่ได้มาพบกันเสียงคำประพันธ์แบบเธออยู่นี่เลยมาให้เลยละมอน้องสาวเลยมาให้เลยละมอน้องสาวเด้อผู้บ่าวที่อยู่บนเวทียังคิดฮอดกันบ่นอลืมแล้วบ่เคยบ่แต่กี้อย่าลายอย่าได้ไปเมียนมีอย่าลายอย่าได้ไปเมียนมีอย่าลงเวทีที่ทำการแสดงเอ๊ะเวลาทำงานคือเก่าถึงวันนั้นธนาคารคือเก่าเฮาคงได้บอกเองแก่ใจสู้ลำบลนโรบรอเธอว่าน้ำเธอว่าคงมาพอรอว่าทำไมมาเด้อไม่อยากเป็นผู้สาวหน้ากูวัดยอดนอนแล้วนั่นแล้วไม่ได้เจอสายตานั่นแล้วไม่ได้เจอสายตาส่งสัญญามาแล้วอยู่สิแนวกับดอกจากบานสีแดงที่ก็แนวกุหลาบคนนั้นแล้วทหารบนกอดกันแซวแซวทหารบนกอดกันแซวแซวความจริงแค่แม่หัวใจเลยยาสิ่งแค่แม่หัวใจเลย